สวัสดีเพื่อนๆชาวไอทีทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูวิธี Backup และ Restore Driver นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ คือทำไว้ตั้งแต่ปี 2019 นู่นนะครับ แล้วก็ยอดวิวก็คือแค่ 200 นะครับ เนื่องจากต้องใช้คำสั่งโน่นนี่นั่นต้องพิมพ์ dos อย่างเดียวเลยอะไรประมาณนี้นะครับ หลายคนหลายท่านพอเห็น dos ก็เบือนหน้าหนีแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูภาค 2 ครับ ภาค 2 ก็คือ ไม่ต้องพิมพ์คำสั่งแล้วนะครับ สามารถใช้เมาส์ได้เลือกโฟลเดอร์ได้โน่นนี่นั่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวขอเกริ่นก่อนแล้วกัน ในกรณีที่เรา backup driver นะครับ มันจะมีกรณีแบบ เท่าที่ผมเคยเจอมาก็คือ เท่าที่เคยเจอมาก็คือมันจะมีบางเครื่องนะครับ เช่น Notebook ยี่ห้อ NEC ซึ่งมีขายเฉพาะในญี่ปุ่นเกาหลีหรืออเมริกาอย่างเดียวเนี่ย หรือญี่ปุ่นอย่างเดียวเนี่ย มันค่อนข้างที่จะหา driver ยากนะครับ ก็คือต้องไปโหลดหน้าเว็บซึ่งภาษาก็จะมีแต่ญี่ปุ่นอย่างเดียวโน่นนี่นั่นครับ เคยเจอนะครับ ไม่ใช่ไม่เคยเจอจากประสบการณ์ก็คือ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า backup ยังไงแล้วก็จะนำมาใช้ยังไงนะครับ จำไว้เลยนะครับผมเครื่องบางเครื่องบางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ พวก Sony เอย NEC เอยอะไรเงี้ย ถ้าไม่ได้ backup นะครับ อย่าเพิ่งไป format นะครับเดี๋ยวจะหายาก เดี๋ยวจะงานเข้างานหยาบ อันดับแรกนะครับ ให้เรากดมาที่ลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวจะวางไว้ใต้คลิปนะครับ กดเข้ามาเสร็จแล้วก็ดาวน์โหลด ในส่วนของนามสกุลไฟล์นะครับ ให้เลือกเป็น bat file ก็ได้ หรือเลือกเป็น CMD ก็ได้ ในที่นี้เดี๋ยวผมขอเลือกเป็น CMD แล้วกัน กดดาวน์โหลดนะครับผม กดที่ Show in folder เสร็จแล้วถ้าของเพื่อนๆนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เพื่อนใช้อยู่อาจจะมีในส่วนของตรงนี้นะครับ ให้คลิกขวา เลือก Property ถ้ามีให้ติ๊กถูกตรง Unblock ตรงนี้ ให้เราติ๊กถูกนะครับผม ติ๊กถูกเพื่อที่จะไม่ให้ระบบของ Windows เนี่ยบล็อกนะครับผม ป้องกันไม่ให้เราดับเบิลคลิกไอ้ไฟล์นี้นะครับ ให้เราติ๊ก unblock ตรงนี้เสร็จแล้วกด apply แล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิก ถ้าของเพื่อนๆให้ตอบ yes ตอบโอเคตอบอะไรก็คือกดไปตามนั้นนะครับ เนื่องจากมันเป็น bat file มันต้องมีประเด็นนิดหน่อยนะครับ ให้กดไป ทีนี้อย่างที่บอกว่าภาคแรก ต้องพิมพ์โน่นนี่นั่นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูภาค 2 กันว่า มันใช้ยังไงนะครับ ข้อ 1 นะครับ ข้อ 1 ก็คือให้กดเลข 1 ข้อ 2 กดเลข 2 เลข 3 ประมาณนี้ ข้อ 1 มันบอกว่ากดเลข 1 เพื่อที่จะ backup นะครับ backup driver ทั้งหมดที่เป็น third party third party ก็คือหมายถึง driver ที่ Windows ไม่ได้มีมาให้นะครับ อันนั้นเรียกว่า third party ให้ backup third party ทั้งหมดนะครับ driver third party ทั้งหมด ไปสู่โฟลเดอร์นะครับผม เพราะงั้นภาค2เนี่ยครับผมมันจะสามารถเลือกโฟลเดอร์ได้ ให้กดเลข1นะครับ กดเลข1เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะมาเลือกโฟลเดอร์ว่าเราจะ backup ไว้ไหน ในที่นี้ผมแนะนำให้ backup ไว้ที่ไดรฟ์ D นะครับผม เนื่องจากที่เรา backup ก็คือเราจะ ติดตั้ง Windows ใหม่ format เครื่องลง Windows ใหม่นะครับผมล้างเครื่องนั่นแหละนะครับ ให้เลือกไปที่ไดรฟ์ D เสร็จแล้วให้เราสร้างโฟลเดอร์นะครับผม เพื่อที่จะไม่ไป วุ่นวายกับโฟลเดอร์อื่น กดที่ make new folder ลองตั้งชื่อมาสักโฟลเดอร์นะครับผมชื่ออะไรก็ได้ให้เราจำได้นะครับผมเสร็จแล้วกดโอเค โอเคเสร็จแล้วก็รอนะครับ รอจะเร็วจะช้าก็ ขึ้นอยู่กับที่ว่าเครื่องของเราเร็วแค่ไหนนะครับผมแล้วก็มี driver ที่เป็น third party เนี่ยเยอะแค่ไหนนะครับ ในส่วนของผมเครื่องผมที่ใช้อยู่ก็จะมีทั้งหมด 78 ตัวที่ Windows ไม่ได้มีมาให้แล้วเราต้องลงเองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือมันจะ backup ทั้งหมดนะครับที่ Driver ที่แบบ เวลาเราลง Windows เสร็จแล้วต้องลงเองอะไรประมาณนี้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะแจ้งเตือนว่า the operation complete successfully นะครับ แปลไทยเลยแล้วกันก็คือ Driver นะครับ ได้มีการถูก import นะครับ import ก็คือการ backup นั่นแหละ ไปที่โฟลเดอร์นี้นะครับ ไปที่ drive D แล้วก็ bak ทีนี้มันก็บอกให้กด any key to exit แล้วกด enter นะครับ เพื่อออกจากหน้านี้ ทีนี้เราจะไปดูนะครับผม Driver ที่เราได้ backup ก็คือเป็นตัวนี้ ทั้งหมดขนาดไฟล์ก็จะประมาณ 5.2 จิก ซึ่งอย่างที่บอกก็คือแล้วแต่ว่าของเพื่อนมีเยอะแค่ไหน มี third party เยอะแค่ไหน ในส่วนนี้เราไม่ต้องไปจำนะครับผมว่าอันไหนคือการ์ดจอ อันไหนคือการ์ดเสียง อันไหนคือ ซึ่งมันเยอะนะครับผม ถ้าจะดูกันจริงๆก็คือให้ไปดูภาคแรกนั่นแหละ ภาคแรกเราสามารถดู เวอร์ชัน driver ดูผู้ผลิตดูโน่นดูนี่นั่นได้นะครับ เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ ทีนี้ข้อ1ผ่านไปนะครับผม แล้วเรามาดูข้อ2นะครับ ข้อ2ก็คือการ restore นะครับ restore ก็คือการติดตั้ง driver นั่นแหละ ในส่วนของข้อ2นะครับ ในส่วนของข้อ2นี่คือจะเหมาะกับการ ลง Windows ใหม่นะครับผม ซึ่งกระบวนการทำงานของมันก็คือ มันจะไม่สามารถ เลือกได้นะครับ มันจะไม่สามารถเลือกได้ว่าเราจะลงเฉพาะตัวนี้นะ ลงเฉพาะตัวโน้นตัวนี้นะ คือมันเลือกไม่ได้นะครับ คือมันจะให้เราเลือกทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง Driver บางตัวก็คือ Windows รุ่นใหม่ๆ ก็คือจะมีมาให้แล้วบางส่วนนะครับผม เราไม่ต้องการลงทั้งหมดก็คือ แต่ว่าข้อ2มันไม่สามารถเลือกได้นะครับผม ซึ่งถ้าสมมติ เดี๋ยวผม test ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ สมมติผมกดข้อ2นะครับ มันคือมันเลือกได้แหละครับ เลือกได้ว่าเราจะเลือกเฉพาะตัวนี้ตัวนี้นะ อะไรประมาณนี้ แต่ว่า เนื่องด้วยมันจะเลือกไม่ได้ว่าเราจะให้มันลงเฉพาะอันไหนนะครับผมมันคือง่ายๆเลยมันจะสแกนทั้งหมด สแกนทุกส่วนเลยอะไรประมาณนี้ จะเหมาะกับการหลัก กับการติดตั้ง Windows ครั้งแรกล้างเครื่องใหม่อะไรอย่างนี้ครับผม คือเราจะเลือกทั้งหมดเลยอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็คือกดเลือกตัวนี้แล้วก็กดโอเคแล้วก็รอนะครับผม ทีนี้ผม เนื่องจากผมอัดคลิปวิดีโออยู่เนี่ย ก็คือจะไม่สามารถ ทำให้ดูได้นะครับผม แต่อย่างที่บอกว่าแค่กดตัวนี้แล้วกดโอเคนะครับผม ทีนี้ผมก็จะขอ cancel ไปเลยแล้วกัน ข้อ3นะครับ ข้อ3จะ เหมาะมากนะครับ เหมาะที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ อย่างที่บอกว่า Windows รุ่นใหม่ๆ บิวใหม่ๆเนี่ย มันจะมี driver ที่แบบ มีมาให้แล้วบางส่วน ซึ่งก็ใช้งานได้ปกติอย่างเช่น พวก driver ของ LAN เอย Wi-Fi เอยอะไรเงี้ยครับผม Driver Windows รุ่นใหม่ๆเนี่ยจะมีมาให้หมดแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเลือกข้อ2ก็ได้นะครับผมให้มันเลือกเฉพาะข้อ3 ซึ่ง จริงๆก็มีค่าเท่ากับการที่เราเปิดเนี่ยครับ แต่ว่าข้อ 3 เนี่ย พอเรากดปุ๊บมันจะเปิดให้เลยอัตโนมัติประมาณนี้ครับผม ทีนี้ลองมาดูข้อ 3 นะครับ ข้อ 3 วิธีที่ 3 ก็คือ สมมตินะครับ สมมติว่าผมขาด driver ของ การ์ดจอตัวนี้แล้วกันนะ ซึ่งอาจจะ เก่าไปหรือว่าตัวที่ Windows มีมาให้อาจจะเก่าไปไม่ตรงกับ Driver ที่เราเคยอัปเดตแล้วแล้วก็ backup ไว้แล้วเนี่ย นะครับ มันก็อาจจะเก่าไปหรือมีเครื่องหมายตกใจหรือมีเครื่องหมายขึ้นสีเหลืองอะไรประมาณนี้ เราก็ ให้เรานะครับให้เรามาคลิกขวานะครับ เพื่อที่จะอัปเดต หรือแก้ไขเครื่องหมายตกใจเครื่องหมายคำถามเนี่ย คลิกขวานะครับผม เลือกมาที่ Browse นะครับ เลือกมาที่ Browse เสร็จนะครับ เสร็จแล้ว นะครับ ในส่วนนี้เราสามารถที่จะ ติ๊กทั้งหมดได้นะครับผมซึ่งต่างจากข้อ 2 ก็คือถ้าติ๊กทั้งหมด ก็คือมันจะลงทั้งหมดนะครับผมข้อเสียของมันก็คือตรงนั้นเท่าที่ผมลองดูนะ แต่ว่าในส่วนนี้นะครับผมข้อ 3 เนี่ย เราสามารถที่จะติ๊กทั้งหมดนะครับแล้วกดโอเค ข้อแตกต่างนะครับผมระหว่างข้อ 2 กับข้อ 3 ก็คือว่าถ้าเกิดเรามา restore ในส่วนนี้เนี่ย แล้วก็ติ๊กตรงคำว่า include subfolder ก็คือให้มันเลือกโฟลเดอร์หลัก แล้วก็ไปค้นหาในโฟลเดอร์รองด้วยอะไรประมาณนี้ครับผม ก็คือมันจะสแกนเฉพาะส่วนที่มันขาดแล้วจริง ๆ นะครับ ซึ่งต่างจากข้อ 2 ก็คือข้อ 2 จะ เลือกทั้งหมดนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างนะ พอเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด next เพื่อให้มันค้นหา ครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับผม ก็จะประมาณนี้ ในส่วนนี้มันบอกว่า driver ที่ผมกำลัง test ให้อยู่ดูเนี่ย เนื่องจากผมไม่ได้ถอนการติดตั้งออกก่อน แล้วก็มา restore ให้เห็นกันเลยเนี่ย มันก็เลยฟ้องว่า driver นี้มีการติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับภาค 2 นะครับ ไม่ต้องพิมพ์ dos ไม่ต้องพิมพ์คำสั่งโน่นนี่นั่นนะครับผม ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ